ตามชื่อคลิปเลยนะครับ แอดมินตั้งชื่อคลิปนี้ว่าสมองล้วนๆ พรพรรณ เกิดปราชญ์สโมสร IBK ลีกเกาหลีใต้ ในแมตช์ที่ต้องเจอ Pepper Silver Bank สโมสรที่มีปาร์คจองอา ตัวตีหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ ร่วมทีมอยู่ด้วยนะครับ วันนี้ปาร์คจองอาเจอกับทีมของพรพรรณ เกิดปราชญ์สโมสร IBK สโมสร IBK ชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต และก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพรพรรณ เกิดปราชญ์เล่นดีมาก ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมก็เล่นดีเช่นเดียวกัน พรพรรณได้ สาม คะแนนนะครับ มาจากจังหวะบล็อก สอง คะแนน แล้วก็จังหวะ สอง หนึ่ง คะแนน ซึ่งจังหวะ สอง ของพรพรรณนั้น โอ้โห สมองล้วนๆ โดยในเซตที่ สี่ นะครับ IBK ขึ้นนำสองต่อหนึ่ง เซต สกอร์เสมอกัน เก้าต่อเก้า ผู้เล่นชาวฟิลิปปินส์หมายเลข ยี่สิบสาม เป็นคนเสิร์ฟ บอลแรกแตกนะครับ พรพรรณก็เข้าไปแก้บอล under ยกให้หัวเสา หัวเสาก็ฟาดไป เปเปอร์ซิลเวอร์แบงค์เก็บบอลได้ครับ แต่ว่าเป็นบอลที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนัก ต้องแก้มาให้ IBK ซึ่ง sense ของพรพรรณนะครับ เขาจะสังเกตว่าตัวตีหัวเสาเนี่ยขยับมาอยู่ตำแหน่งเดียวกับตัวเองอยู่ใกล้ๆกัน แสดงว่าอีกฟากหนึ่งจะต้องว่างอย่างแน่นอนครับ แล้วพรพรรณก็ใช้โอกาสนี้นี่แหละ เล่นจังหวะสองเลยนำมาซึ่งแต้มแต้มนี้เป็นแต้มที่สะใจมากนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าพรพรรณครบเครื่องมากเก็บบอลดี เป็นลิเบโร่เลยก็ว่าได้ บอลแรกแตกก็วิ่งไปรับ วิ่งไปขุดมานำมาซึ่งชัยชนะในวันนี้นะครับ ยกตำแหน่ง MVP ไปเลย เย้ ดีใจกันทั้งประเทศเลยครับผม ภูมิใจมาก สวัสดีครับ